สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่วันนี้มีรถดับเพลิงบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครสงขลาครับมาบริการฉีดน้ำที่หน้า เสาธงโรงเรียนนะครับนี่มาแล้ว ขอบคุณเทศบาลนะครับ นี่ผอ.กำลัง ดำเนินการอยู่ครับ โน่ทีมกำลังใจ ทีมผู้ให้กำลังใจโน่นโน่นโน่นผู้ให้กำลังใจ ทีมกำลังใจ <laughs> อาลุง ทีมกำลังใจ ทีมให้กำลังใจ ล้างทำความสะอาดครับ ทรายมันเยอะที่ลานครับทรายสกปรก กวาดก็ไม่หมดไม่เหมือนเหมือนล้างน้ำ ถ้าใช้น้ำที่โรงเรียนก็ แรงดันก็ไม่พอครับ ก็เลย ขอความอนุเคราะห์จากเทศบาล เอารถดับ รถป้องกันมาให้ครับ แรงดันน้ำดีกว่า เนี่ยครับ ขี้โคลนขี้ฝุ่นไปหมดเลย ดีมากเลย ทีมผู้ช่วยครับทีมผู้ช่วยผู้ให้กำลังใจเอ๊ะ ทีมกำลังใจครับ ไปจ้าทีมให้กำลังใจไว้จ้า
สวัสดีค่ะ
เอ อ
รู้สึกว่าคนถ่ายหน้าตาสดใสนะคะ ได้โดนน้ำแต่เช้า
ชุ่มฉ่ำครับชุ่มฉ่ำหัวใจ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เก็บกวาด อุปกรณ์ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครสงขลานะครับ อ่าโน่ผู้ให้กำลังใจ ทีมทีมกำลังใจ <laughs> โอเคนะครับลาคลิปไปแล้วนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ